สัมภาษณ์เลย
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันเจอต้องเรียกพี่ๆนะครับขอโทษนะครับมาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
เบียร์ จากเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ไปยังไงมายังไงถึงได้มานั่งทานกาแฟที่นี่ครับ
ไปวัดไปทำบุญที่
อ๋อไปทำบุญที่อำเภอรัตนบุรี
ใช่
จังหวัดสุรินทร์ขากลับก็เลยแวะกันนะ
ก็เลยแวะมากินอากาศ
โอ้มารับลมชมวิวนะครับคุณผู้ชมครับ
กินบรรยากาศ
อันนี้เป็นคุณครูเหรอครับ
ค่ะเป็นบำนาญเลยค่ะ
เกษียณแล้ว อ๋อเกษียณเรียบ
ข้าราชการบำนาญ
ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านเฉยๆก็มีเวลาไปทำบุญ
จ้า
ก็เลยไปเที่ยวกันนะครับโอเค
ช่องอะไรคะ
ช่อง Sisaket Channel นะครับ
โอ้
YouTube Sisaket Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
จ้า
กด Subscribe นะครับคุณ <laughs> นี่คุณพี่เขาบอกว่าเขามาทำบุญนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ร้านริมธาราเป็นร้านกาแฟชิลๆนะครับ กดไลค์กดไลค์กดแชร์ โอเคเอาขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ